มาแล้ว มาแล้ว Power Amp พันธุ์ไทยสุด Perfect G-Tech Power จัดจำหน่ายอุปกรณ์ประกอบ Power Amp และ Power Amp แท่นสำเร็จพร้อมใช้งานภายใต้แบรนด์ G-Tech Power ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ ไลน์ ไอ ดี จี ที อี ซี เอช หนึ่ง เก้า เก้า สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลาซาด้า ดอท คอม ติดตามผลงานได้ที่ช่อง YouTube G-Tech Channel
เดี๋ยวพามาฟังเสียงกันครับ อันนี้ต่อลำโพง channel ซ้ายมือ ถอดสายลำโพงครับ ถอดสายลำโพงมี output ออกนะครับ channel ซ้ายมือ เสียบสายลำโพงดู ไม่พังนะครับ ไม่มีปัญหา เอาแล้วทีนี้ลอง channel ขวามือ ตัวนี้ผมกดลิงก์ parallel สัญญาณไว้นะครับ
ใจผู้ใดก็เอิญครับผมและที่เรื่องของและยาวสามชามันม้วนบาทต่อพี่น้องครับ
อันนี้ channel ขวา ถอดสายลำโพง ต่อ ถอดออก ข้างซ้ายลิงก์สัญญาณไว้นะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองถ้าเกิดเราไม่กดลิงก์สัญญาณนะครับ ถ้ากดไม่กดไม่ลิงก์สัญญาณ สัญญาณก็จะไม่มาอีก channel หนึ่งนะครับ เราเสียบสัญญาณ channel ขวามือ แต่ channel ซ้าย channel ซ้ายมือ เราไม่ได้กด parallel สัญญาณมันก็จะไม่มาหา อ่าเดี๋ยวมาต่อลำโพงข้างซ้ายนะครับ แต่ว่าสัญญาณเราต่อฝั่งขวานะครับ อ้าวเราเรามาเร่งฝั่งซ้ายมันก็ไม่มีเสียงออกนะครับ แต่ว่าเร่งฝั่งขวามันมีสัญญาณออก เพราะว่าสัญญาณมันเสียบอยู่ฝั่งขวา แต่ทีนี้เราต้องการจะให้สัญญาณมันลิงก์มาหาอีก channel หนึ่งอีกอีก channel หนึ่งลิงก์มา channel ซ้ายมือ เราก็กดกดสวิตช์ balance ข้างหลังนะครับ กดแล้วปุ๊บมันก็จะพ่วงสัญญาณมาหากัน อ่า ถ้าเราไม่กด อ่า ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่มีสัญญาณออกนะครับ แต่ถ้าเรากดกดปุ๊บ มันก็จะลิงก์สัญญาณมาหากันนะครับ อันนี้คือ balance parallel นะครับ จะไม่ใช่ balance bridge นะครับ คนละอย่างกันนะครับ ตัวนี้เป็น parallel นะครับ สเปคนี้ขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละ สี่ ดอกนะครับ ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ Switching P F C นะครับ มี P F C ในตัวนะครับ P F C รักษาแรงดันกันไฟตกไฟเกินนะครับ แล้วก็ Class D รุ่น สี่พัน Pro นะครับ G-Tech Power มีป้องกันสายช็อตนะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงด้วยนะครับ ระบบป้องกันมี field protection นะครับ มี field output ลำโพง แล้วก็ field input switching นะครับ ก็คือตัวนี้จะขับได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ สเปครองรับ สอง โอห์มนะครับ channel ละ สี่ ดอกนะครับ แนวเสียง full range นะครับ ได้ทั้งเบสกลางแหลมนะครับ ตัวนี้รอส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าจังหวัดอะไรไม่รู้จำไม่ได้ <laughs> เขามัดจำไว้แล้วนะครับ มัดจำไว้แล้วครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับ
สายไปสายไปครับผม
ท่านนี้ส่งพี่โกมินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ
สายเอวถือไว้กันแล้วกันช่วงนี้ครับผมอยู่อีสานจันทชา จากอาจารย์จอหายใจผู้ใดก็เอิญนะครับผมและที่เล่นบอลและยาวสามชามันม้วนฝากตอนพี่น้องครับ
โอเคครับ ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องผมให้ด้วยนะครับ ที่ YouTube G-Tech Channel นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า หก สี่ หก สาม ศูนย์ นะครับ ช่างก๊อฟนะครับ จัดไปครับ จัดไป